เจ้ามีผู้หญิงในสเปคอยู่บ่
นี่
บ่สเปคเจ้าเป็นแนวใด
มักผู้หญิงขับรถเก๋ง
บ่โอ้เอ้ยคือสิขับรถเก่งเนาะ
โอ้ ตะกี้เมียนอยู่ซุมื้อนี่เป็นตลาดชาวเม็ด มีฮอดมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าให้ ยังใส่ให้เฮาพาไปอยู่
อืม
เนาะ
ยอมเลยบ่
อืม
เอาอันเบิดละบ่สเปคเจ้า
ยัง อันหนึงก็คือ เป็นมักผู้หญิงเว้าหน่อย
โอ้เราคือสิสุขุมลุ่มลึกเว้าหน่อยเนาะ
เอ อสุขุมลึกอยู่ดอก จมนี่บ่ เอาหกโมงเช้าส่วนหกโมงแลงก็ยังได้เออบ่ซ้ำจักคำ
สร้างว่า บ่อืมเบิดละบ่สเปคเจ้า
เออ ยัง ยังอีกอันหนึ่ง แม่บ้านแม่เฮือน
โอ้เราคือสีแม่สีบ้านสีเลื่อนเนาะ
อืม บัดแรกก็เป็นอยุ่นแหล้ว คือมือนี่โอ้ย
เป็นแนวใด
อืม กวาดก็บ่เป็นเฮือนนั่นเด้อผ้าก็บ่ซัก พุ่นน่ะมือ
ดู
ล้างถ้วยล้างชาม
อือ
กวาดเฮือนหนึ่งเขา นวดพร้อม ยอมยอมครับ นั่ง บ่ได้ได้จมบาดเดียวเอา
โอ้
ได้
มาสร้างมาแต่สเปคเจ้าบ่ตรงปกจ่อยเนาะ
อืม บ่ถือจักหม่อง
กลับไปก่อนเดี๋ยวเราสิว่านินทาเรา
อู้ไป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 